เจอเจอจริงเจอรูปก็ดีนะพ่อนะ
ตื่นก็เพ้อ หลับก็ฝัน ใจมันสั่นระรัว ใจฉันมันยังพันผูกเหมือนวัวพันหลัก ชักเชือกอยู่เช้าเย็น
ผมขอถ่ายรูปเก็บไว้ได้ไหม
ไปไปไปอัดอีกไปไปให้มันนี้อันนึงดี จะให้
ขอเพียงสักครั้งได้พบเธอ
เขาเหมือนพ่อเขาเนาะ
อยากพบเจอ อยากพบหน้า เฝ้า แต่ห่วงหา ตั้งแต่วันที่จากไกล
ทำไงได้อะเพราะเราต้องยอมรับโชคชะตาตัวเองเพราะเราไม่มีพ่อไม่มีแม่ แต่ก็เราคิดตลอดคิดคิดมาจนตลอดจนอายุสามสิบสอง จนคิดว่าสักวันเราต้องตามหาพ่อเจอสักวันหนึ่งที่เราจะได้ อ่า ในอ้อมกอดอบอุ่นของพ่อแม่ที่ทุกคนเขาได้กัน
คันบ่มีน้องก็ยกให้
ก็ส่วนมากจะได้แค่ข่าว อ่าแค่บอกว่าพ่อเสียแล้ว แต่ว่าทางแม่พี่สาวอ่ะเขาบอกว่า อย่าไปเชื่อใครในเมื่อเรายังไม่เห็นศพพ่อ ก็คือตอนนั้นก็ยังไม่ได้ปักใจอะไร จนก็มีคนพูดอีกอ่าเขาพูดอีกว่าพ่อมึงเสียแล้วนะ เขาแค่บอกว่า พ่อเองชื่อสมศักดิ์ สมศักดิ์ทองเพชรผมก็พยายามหาแต่คือเราหาไม่ใช่นามสกุลนี้มันเป็นทองเพชร เราก็เลย ไม่ไม่เจอ จนผมก็ ไปเจอพี่เต้ยก็เลยส่งเรื่องราวไปให้เขา ก็นั่นเนี่ยก็หลายสิบสองปีที่ได้เจอแต่ไม่ได้เจอตัวเป็นก็ได้เจอรูปก็ยังดีได้กราบไหว้เขายังดี ผมไม่เคยโกรธไม่เคยเคืองเลยนะ ที่เขาจะทิ้งผมหรือว่ายังไงแต่ผมก็เข้าใจว่าเขาคง มีเหตุผลของเขา ผมไม่เคยโกรธไม่เคยเคือง
สุดทางกับการตามหาพ่อนะครับ อีเต้ยอีจันขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับการจากไปของพ่อเปียกด้วยนะครับ แม้วันนี้พ่อจะไม่ได้อยู่ให้กอด แต่อย่างน้อยๆ ฟ้าก็ใจดีเปิดทางให้ความชัดเจนกับความคลุมเครือมาตลอด สามสิบ ปีนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า